นายสิระเจนจาคะอดีตสสกรุงเทพมหานครเขตดอนเมืองเดินทางไปยังสภ.เมืองนนทบุรีพร้อมกับกระติกอิดสิรินจุฑาสุขสวัสดิ์โดยนายสิระระบุว่ามาตามหมายเรียกของตำรวจและหลังจากเข้าพบตำรวจแล้วจะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลระบุชุดสืบสวนสน.บางนาเตรียมออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มอีกสี่คนในคดีผู้เสียหายถูกกลุ่มคนอ้างเป็นตำรวจไซเบอร์อุ้มไปรีดไถทรัพย์โดยพบหลักฐานชัดเจนว่าไปร่วมก่อเหตุกับผู้ต้องหาชุดแรกยืนยันทำคดีอย่างตรงไปตรงมา ผู้อำนวยการกองระบาดวิทยาเผยผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า วันนี้ เก้าสิบสอง คน ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุมีอาการปอดอักเสบรุนแรง แปดสิบสอง คน ขณะที่การติดเชื้อของเด็กเล็กเพิ่มขึ้น ซึ่งเด็กอายุต่ำกว่า หก เดือนมีความเสี่ยงสูงที่จะป่วยหนักและเสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นการติดเชื้อในครอบครัวพร้อมห่วงช่วงสงกรานต์ย้ำขอให้มีการตรวจคัดกรอง